พอกันใช้ต้องเข่าเฟรมน้ำเด้เพราะฉะนั้นเขาจีเอาว่าเป็นเด็กหน่อยเด้
ได้แล้วย่างไปเออหนึ่งไปนี่ โอ้ยออกไปฝุ่น
บอกเลยอย่าเล่นกับระบบ
อย่าเล่นก็ระบบไปรอบแรก
ไปงอเขาไปเล่นนะเขาไปเล่นน้ำไอ้เงา
เล่นรอบแล้ว
เนี่ยตกน้ำ โอ้ คือพยายามไปหนี เฮ้ยเฮ้ยเออถอดเกือบรอดเออ
มันคือลูกเป็นหน่อยไปวะ
บังงอไปย่างน้ำเล้าแม่มันสิติดเหลือง มันสิติดอันนี้ มันสิติดเด็ก
ไป
<laughs>
ไป
โอ้เราแลนเร็วตัวนี้แม่
อ๋อคือเรียน
มามามา
คือแลนเร็วแท้
รอบสองเหรอได้ข้าวเดียวถูกไหม รอบสองแล้วรอบสอง
รอบนึงเลยเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยแรงตามกันมาเลย
รอบสอง ไล่ชด ไล่ชด
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลย รอบสองแล้วรอบสองแล้ว
ตั้งไหน
ทั้งพีทั้งพี
ไปเรียนยังอ่ะ
ไปแล้ว
โอ้ ระวังระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ย นี่ ลุยน้ำเลยรอบสามลุยน้ำ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ยังไง
เจ็ดเลย
เขาเขาเรียนยังนี่
มันคือเพชรมาอาบน้ำเลยวะ
โอ้นี่บอตามคำมันสัญญาเห็นแล้วครับนี่พี่น้อง ไปแล้วครับนะ
เอาอีกรอบเดียวอีกรอบเดียว
อ่ะเราสุดท้ายเราสุดท้าย
ไอ้ ไอ้
ไปอีกรอบเดียว
ขึ้นแล้ว
เรามารออยู่นี่ดีกว่า
<laughs> มารอพี่มารอพี่ มารอหมองน้ำพี่ เอ้า <laughs> ลมเป็นยัง เป็นคอนเทนต์ติ <laughs> เป็นคอนเทนต์ติลมเป็นหยัง <laughs> เอา เกือบมันใหญ่ <laughs> เกือบมันใหญ่ เกือบมันใหญ่โพด
เอา เอาโอเค เอาพี่น้องครับเป็นที่ เรียบร้อยแล้ว
ตามคำมั่นสัญญาเนาะ ไปได้เมื่อยวะ
ได้ปะ
ผมมันวันวัน
ฮะ
ว่าธรรมดาครับ
สุดยอดปะ
สุดยอดครับเดี๋ยว
ขอบคุณพี่น้องคนนี้
ขอบคุณครับ
โอ้คันแล้ว
เดี๋ยว ขอบคุณไอ้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้ กำลังใจมา
มือมือยกไว้มันกินหัวน้ำไว้เออยกไว้ยกไว้ยกไว้
และก็ ก็
ยกยกไว้ไง
ขอบคุณก็ ฮะ
พนมมือขึ้นยกไว้
อ๋อ
เออไม่ตลอด
ขอบคุณกำลังใจที่พี่น้องให้มา และขอบคุณหนึ่งหมื่นซับตะไคร้
เออ
เอฟ ซี จากทุกคน
เออ
แล้วก็
เนี่ย
แล้วก็แล้วก็ขอบคุณที่ลืมบ่ได้ก็คือ บอสโจอุ๋งอิงก็มีครับผม
อ่า
เออแต่ว่ามีเกินเอากับว่ามีมือนี้
อืม
ครับผม พอแล้วครับ
อ่าโอเคเอา
เมื่อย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 พักก่อนพักก่อนกินน้ำเพื่อเอาน้ำมาให้แล้วเนาะ
อาบน้ำยังอาบน้ำครับ
อาบน้ำก่อนมานี่
อาบน้ำไหม
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
เหลืองอยู่บ่บ่เหลืองอยู่มั้ง
<laughs>
คนเป็นไงอยู่
คนผู้ใหญ่อยู่
ใส่เลยนะแค่เพื่อนน่ะ
<laughs>
เอาหลุมเราเมื่อยด้วย
เออคือแล้ว
เริ่มเมื่อยเริ่มเมื่อยเริ่มเมื่อย
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ ขอบคุณเป็น Official ครับผม
ไอ้ยักษ์สามนาทีเนี่ยถึงไม่บอกเลย
ไอ้เขาตัดเหล็ก
บ่
<laughs>
บุญแตงพ่อ บ่ บุญแตง
นั่นแหละครับ ไอ้ยาวเพิ่นได้แล่นตามคำสัญญาแล้วครับ หนึ่งหมื่นซับเพิ่นสิแล่นว่าซั่นว่า
เจ้
เออ
โอ้ฉลองหนึ่งหมื่นซับ
ฉลองหนึ่งหมื่นซับ เอาอหย่างวะอหย่างวะอหย่างวะ มันฉุกเฉินฉุกโชว์ฉุกเฉินไปหยังนี่
เอออาจารย์แบบ
ว่าหาตำรวจเฉย
บ่
เอ้าโทรฉุกเฉินเนี่ยหยัง
เอาพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
โอเคโอเค นะครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้ทำตามสัญญาแล้วเนาะแลนสามรอบ อ่า แลนสามรอบ
เดินสามรอบมาเลย
อืม เดี๋ยวตนเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ได้เว้ากับ เอฟ ซี ไว้แล้วเนาะ
แมนแมนแมนครับ
อ่าได้เว้ากับ F- เอ้าอิหยังวะ
เป็นยังไงเอ่ย
มันโทรฉุกเฉินไหม
ฮะ สู้ได้เลย
จัก
เรียนเมื่อไรดิเนี่ยมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดับเครื่อง เป็นข้อไอ้ยาวเลยวะ
อิหยัง
ทำไอ้ยาวเรากดตัวเลยเนี่ย อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
โอเคครับ อ่าพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้
เดี๋ยวรอไอ้ยาว
นะ
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิเดินทางไปศรีสะเกษต่อเนาะ
บ้าน
บ้านน้อง
ผู้หญิง
อุ๋งอิ๋งไปถ่ายโฆษณาสีโจตันบ่
แม่นครับผม
เนี่ย
เดี๋ยวพบกัน
อันนี้ ไอ้ง้อก็สิเป็นดารากับไอ้ยาวเนาะแม่นบ่
เดี๋ยวพบกันอยู่ศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
อ่า
นี่
โอเค
เดี๋ยวอาบอาบน้ำอาบทาจะเข้ากัน
โอเคครับ
สำหรับที่เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องฝากช่องไอ้เงานำนะครับผมฝากติดตามช่องเงา
โอเค เงาะน้อยพร้อม
หัวหน่อยพร้อมครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ
โอเค สวัสดีครับ
คลิปหน้าจะมาพบกันใหม่สวัสดีครับ